เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอไหนลองเอามาตรวจคำตอบอีก อันนี้นะ ที่บอกว่าเสียงอยู่รอบตัวเราที่เขาบอกว่าถึงเสียงดังเสียงค่อย เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยเราได้ยินแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือความถี่ถูกไหมคะ ความถี่เนี่ยก็คือมันเกี่ยวกับอะไรเสียงสูงเสียงต่ำเนาะถ้าเสียงสูงมากๆเนี่ยก็คือความถี่สูงมากๆใช่ไหม ก็คือมากกว่า 20,000 มากกว่า 20,000 ขึ้นไปถูกไหม กับอีกอันนึงก็คือต่ำกว่า 20 มากๆใช่ไหมคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราไม่ได้ยินเนาะ อันที่แล้วก็คือพูดไปแล้วว่ามันเป็นแบบว่าวาฬเวิร์นอะไรใช่ไหมที่แบบว่าเขาร้องด้วยความถี่ที่แตกต่างจากชาวบ้านอ่ะเขาก็เลยต้องเหงาอยู่ในทะเลคนเดียวอะไรแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาเฉลยเนาะว่าเสียงสูงและเสียงต่ำเสียงต่ำเสียงต่ำต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับความถี่ใช่ไหม ความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียงถ้าเป็นเสียงดังเสียงค่อยเนี่ย คืออะไรเสียงดังเสียงค่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเราตะโกนหรือว่าเรากระซิบใช่ไหมอย่างนั้นมันก็ต้องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับพลังงานถูกไหม ความถี่ที่มนุษย์ได้ยินมีช่วงประมาณความถี่เท่าไหร่นะคะ ก็แน่นอนว่า หน่วยเป็นอันนี้ถูกไหม20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์หรือรอบต่อวินาที หรือเฮิรตซ์ใช่ไหมคะ เฮิรตซ์ H Z นะคะ เนาะเป็นหน่วยก็คือแบบว่าไม่ใช่ hurt แบบ hurt แบบเจ็บใจอะไรแบบนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ถ้าเราอยู่ใกล้โลมาและค้างคาวที่กำลังสื่อสารกันมนุษย์อย่างเราจะได้ยินหรือไม่ก็ต้องมาดูก่อนว่า โลมาและค้างคาวเนี่ยอยู่ในช่วง 20 หรือถึง 20,000 เฮิรตซ์หรือเปล่า เขาบอกว่าสัตว์บางชนิดเนี่ย โลมาและค้างคาวเนี่ย เป็นไง สื่อสารกันด้วยความถี่ที่สูงกว่าความถี่ที่หูมนุษย์ได้ยินเนาะ แสดงว่าถึงมันจะคุยกันแบบดังมากออกรสมากเลยเมาส์ว่าเนี่ย อีค้างคาว ป่าข้างๆนะบินชนต้นไม้เลือดกบปากอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ยินเถอะเราก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินจ้า ไม่ได้ยิน อ่ะแต่พอเรารู้แล้วเราไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะอะไรตอบหน่อยได้ไหม เพราะ โลมาและค้างคาวเนาะ ส่ง เสียง ความถี่ สูงกว่ามนุษย์ได้ยินและก็ได้อ่ะสูงกว่ามนุษย์ได้ยิน อ่ะ ข้อ4ความถี่เสียงที่สูงกว่าความถี่ที่หูมนุษย์ได้ยินเรียกว่า อัลตราซาวนะคะ แต่ที่จริงอะมันมีคำว่าต่ำอีกนะคำว่าต่ำเนี่ยมันจะเป็นอุลตราซาวเหมือนอุลตร้าแมนอะ อันก็คือแบบอันก็คือสูง อุลก็คือต่ำเนาะ เรียกอัลตราซาวนะคะ อัลตราไม่มั่นใจว่าอัลตรานี่ภาษาละตินหรือเปล่าแบบว่าเป็นรากศัพท์ภาษาละตินอะไรเงี้ย แบบเหนือกว่าเลย อันซาวเลยอัลตรา ซาวนะคะ เขียนว่าไงวะอัลตราซาวนอหนูกรันนะคะ มนุษย์จะใช้ประโยชน์จากคลื่นอัลตราซาวด์อย่างไรนะคะก็คือ เครื่องอัลตราซาวด์ที่ตรวจทารกใช่ไหมคะ เครื่องอัลตราซาวด์ที่ ตรวจ ครรภ์ ทารกนะคะ เนาะ แต่ที่จริงอ่ะมันยังมีพวกแบบ MRI M อะไรอย่างนั้นอีกที่แบบว่าสแกนสมองอะค่ะอันนั้นก็เป็นเครื่องที่ใช้อัลตราซาวด์เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่พูดถึงนี่เพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะ มันมีความ ไม่ใกล้ตัวเท่าไหร่อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าเราเข้าอุโมงค์ใช่ไหมอุโมงค์ทางการแพทย์เข้าไปเนี่ย ฟึบ แล้วเขาก็จะสแกนด้วยคลื่นเสียงเนาะคือรู้ได้ไงว่าแบบว่า เนี่ยอย่างมนุษย์ใช่ไหม มีคนท้องเนี่ยสงสัยอธิบายการทำงานนิดนึงแล้วกัน สมมติคนท้องใช่ไหมคะ คือเวลาคลื่นเสียงมันส่งเข้าไปแล้วเนี่ย คุณแม่เป็นคุณแม่ สมมติคลื่นเสียงเขาส่งเข้าไปแล้วเนี่ยฟึบ ถ้ามันผ่านร่างกายปกติอะค่ะ มันก็จะมีความถี่หนึ่ง นึกออกไหมอย่างเนื้อกับกระดูกเราเนี่ยอีกความถี่หนึ่งแต่พอมันมีการขยับถูกไหมทารกเป็นยังไงคะ เกิดการ ขยับถูกไหมทำให้คลื่นตรงเนี้ยที่ปล่อยออกมาจากเครื่องอะค่ะเอาไปประมวลผลได้ เนาะ อันนี้ก็คืออธิบายแบบหลักการแบบกว้างมากๆๆๆๆที่จริงวันนี้ก็คือเข้ามาเพราะว่า จะอัดแค่ ชีตอันนี้เนี่ยแหละ ว่าเนี่ยอย่าลืมนะคะ เสียงดังเสียงค่อย ขึ้นอยู่กับ พลังงาน แต่ว่าถ้าเสียงสูง เสียงต่ำเนี่ย จะขึ้นอยู่กับความถี่ ฉะนั้นโลมากับ ค้างคาวเนี่ยหรือว่าวาฬอะไรพวกนี้เขาก็คือเสียงเขาสูงมาก แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเขาไม่ส่งเสียงแบบ ที่แบบบางทีเราได้ยินเสียงโลมาใช่ไหมเอ๊ะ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 อันนั้นก็คือเสียงต่ำมากๆที่เราได้ยิน อาจจะเป็นเสียงต่ำสุดของโลมาก็ได้ที่เราได้ยินเอ๊ะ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 อย่างเงี้ย นึกออกไหม ประมาณนี้ หมดแล้วมั้งของป.5 เนี่ยน่าจะหมดละ เพราะว่าไม้บรรทัดก็พูดไปแล้วไม้บรรทัดเนี่ยก็ยังเป็นเสียงสูงเสียงต่ำเป็นความถี่ของมันเนาะ หรือองค์ประกอบของหูเนี่ยเราก็พูดกันไปหลายรอบแล้วว่ามีหูชั้นในหูชั้นกลางหูชั้นนอกถูกไหมคะ ใบหูเยื่อแก้วหูรูหูอยู่หูชั้นนอก คอนทั่งโกนอยู่หูชั้นกลางแล้วก็คอเคลียร์กับท่อรูปครึ่งวงกลมเนี่ยอยู่หูชั้นในใช่ไหมคะ มีแค่นี้น้ำระดับน้ำก็พูดไปแล้วเสียงสูงเสียงต่ำเนาะ ที่จริงนักเรียนน่าจะต้องแบบว่า คาดเดาไปได้ถึงมวลที่อยู่ในสภาวะนั้นๆเนาะเอาใช้คำยากอีกอ่ะถ้ามวลมากเนี้ย เสียงที่ได้ยินนะมันจะต่ำ นึกออกไหม อ่ะ ถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบระหว่างน้ำนะจำน้ำมากได้ใช่ไหม จำน้ำมากได้ใช่ไหมคะว่ามันเกิดเสียงต่ำ เนาะ น้ำมากเกิดเสียงต่ำไม้บรรทัดยาวที่ออกมายาวๆเนี่ยก็เกิดเสียงต่ำเหมือนกันแสดงว่าถ้ามวลมากเนี่ย มวลมันมากๆเนี่ยจะเกิดเสียงที่ต่ำเนาะนักเรียนคิดดูสิ นักเรียนคิดดูสิแบบว่า ความถี่เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่เสียงนะก็คือแบบว่ามันเป็นรอบต่อวินาทีใช่ไหม เสียงแบบมวลมากอะมวลมากก็คือสมมติว่าอะอย่างครูเนี้ยครูเป็นคนอ้วนใช่ไหม ครูมีมวลมากครูมีน้ำหนักมากมันใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่เหมือนกันหรอกอ่ะครูมีมวลมากใช่ไหมคะ ครูแบบว่าครูจะวิ่งให้ครบรอบสนามเนี่ยก็คงวิ่งสู้ครูเอไม่ได้ที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะผอมกว่าเบากว่าเงี้ย ครูก็จะแบบว่ามีความถี่ที่น้อยก็ทำให้เสียงมันต่ำอย่างเงี้ย นึกออกไหมถ้าเปรียบเทียบกันนะคือไม่รู้ว่าเห็นภาพมากขึ้นไหม ประมาณนี้เอาเป็นว่ามวล อาจจะสรุปเป็นตารางดีไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน มวล อันนี้เป็นมวลกับ ไอ้นี่นะคะ อันนี้เป็นมวลกับความถี่นะคะ ถ้ามวล กับความถี่ ถ้ามวลมากนะคะ ความถี่ น้อย มวลน้อย ความถี่มาก อันนี้คือสรุปผลการทดลองเนาะ ลองฟังไป อันนี้ก็คือแบบสรุปแบบ ให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งอะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ แป๊บหนึ่ง ขยับหน่อย ที่ไม่พอ แล้วสุดท้ายด้วยที่ความถี่มันน้อยอะค่ะ แสดงว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ย เสียงก็จะเกิดขึ้นเป็นเสียงต่ำ ส่วนมวลน้อยๆเนี่ยความถี่มากก็จะเกิดขึ้นเป็นเสียงสูง อันนี้ก็คือตารางสรุปนะคะ มันจะมีสรุปใน2ส่วนนะคะ อันนี้ ในเรื่องเสียงนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับองค์ประกอบของหูเนาะ จะมีสรุปอยู่2ส่วนนะคะ ก็คือเสียงดัง เสียงค่อยเนี่ยเกิดจากพลังงาน เสียงสูง เสียงต่ำเนี่ยเกิดจากความถี่ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับมวล ถูกไหม มีความสัมพันธ์กับมวลตรงนี้ ว่าถ้ามวลมาก ความถี่น้อย เสียงจะเกิดเสียง ต่ำ ถ้ามวลน้อย ความถี่จะมาก ทำให้เกิดเสียงสูง ถ้านักเรียนนึกไม่ออก นักเรียนนึกถึงสายกีตาร์ก็ได้ สายกีตาร์เนี่ยมันจะมี2แบบ สายที่เป็นเสียงสูงกับสายที่เป็นเสียงต่ำนะคะ สายที่เป็นเสียงสูงเนี่ยเขาจะทำจากเหล็กบางมากเบามาก เป็นถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกจะเป็นเอ็น ซึ่งมีน้ำหนักเบามาก ในขณะที่ กีตาร์ เส้นบนสุดนะคะ เป็นเสียงต่ำเนาะเขาจะใช้สายแบบ เหมือนโลหะทองเหลืองหน่อยๆอะ หนัก เส้นนี้เวลาซื้อมาจะหนักกว่า ฉะนั้นเส้นนี้หนักกว่ามวลมากกว่า ความถี่น้อยกว่า มันจะเกิดเสียงที่ต่ำกว่านะคะ เนาะ แค่นี้เอง คือสรุปอะมีแค่นี้ มี2อย่าง ทำความเข้าใจกับจำ วิทย์นะคะ ก็คือมันเป็นเหตุเป็นผลในตัวมันเองเนาะ ค่อนข้างจะมีสเต็ปขั้นตอนในการ เขาเรียกว่าไง ในการเข้าใจในการจำเนาะ ในระดับหนึ่งเลยแหละ ไม่จำเป็นจะต้องท่องจำนะคะ ก็คือทำความเข้าใจไปด้วยกันอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามได้ โอเคไหม เดี๋ยววันนี้น่าจะสักประมาณ 9:30 น.นี่แหละ เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว